ครับผมสวัสดีครับ ผมช่อง FTN ฟาร์ม นะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม วันนี้วัวเยอะมากครับผมประมาณพันกว่าตัวนะครับผม วันนี้ตลาดคึกคักมากครับผมวันนี้ ก็มาดูกันครับว่า ตลาดคึกคักวันนี้ราคาจะเป็นอย่างไรครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ใครคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีครับอันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหมื่นสามพันห้าครับ
สองหมื่นสามพันห้านะครับวัวสาวบ่
สาวครับ
วัวสาว
รถอยู่ทางไหนล่ะ
วัวสาวประมาณกี่เดือนครับนี่ปีกว่าบ่
ท้องแล้วครับท้องแล้ว
อ๋อท้องแล้ว
ครับ
ท้องกี่เดือนครับนี่
ท้องประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว
อันนี้คือประกันท้องใช่ไหมครับ
ครับประกันครับ
นี่ครับราคาประกันท้องนะครับผมนี่ ความสูงประมาณร้อยยี่สิบได้นะครับเนาะ ประมาณนี้ เอามากี่ตัวครับ
มาเก็บหกตัว
เอามาหกตัวฝั่งนู้นเหรอครับฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณสองหมื่น
ฝั่งนี้สองหมื่นถ้วนนะครับผม อันนี้วัวสาวเหมือนกัน วัวสาวนะครับตัวไหนด้วยครับตัวนี้ด้วยบ่ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้นแม่ลูกสามหมื่น
อันนี้แม่ลูกสามหมื่นแปดพัน ลูกฝั่งนี้เนาะ นี่ครับลูกฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ราคาถูกๆเลยตัวนี้ได้ป่ะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม ตัวนี้สองหมื่นสามนะครับ คู่แม่ลูกนะ คู่ลูกตัวเมีย นี่ครับ คู่ลูกคู่ลูกตัวเมียนะครับเนาะ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนะครับผมสองหมื่นสาม นี่ครับสองหมื่นสามเองนะครับผม ฝั่งนี้ย้อนแสงด้วยครับ
นี่
ครับผมมามาจากไหนครับ
มาจากโนนนารายณ์
โนนารายขอฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
เด็กยอม
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แปดศูนย์ห้าสาม
แปดศูนย์ห้าสามนะครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่อยากลง
นี่ครับก็ใครคิดเห็น ราคาวันนี้เป็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นี่ครับวันนี้วัวเยอะมากนะครับ
แจ้งตัวเวียไปล่างไงวะ
คุณลุงครับขายเท่าไหร่ครับนี่เปิดไว้เท่าไหร่
ขายสองพัน
สองหมื่น
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองนี่ครับสองหมื่นสองนะครับตัวผู้นะครับ ของคุณลุงมีกี่ตัวครับนี่
นี่นี่นี่ดูตัวนี้
บนรถบ่ บนรถนี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
ลายละสองหมื่นสามมันสี่ตัว
ตัวละสองหมื่นสามสี่ตัวเลยเท่ากันหมดบ่
เท่ากัน
สองหมื่นสามครับ
ตัวมีตัวใหญ่สองตัวนู่น
นี่ครับ
นี่
นี่ครับอยู่บนรถนะครับ มันมันไม่ค่อยเชื่องบ่ถึงไม่ได้เอาลง
ไม่ใช่มัน ก็ไม่เห็นมันเป็นไรไม่เป็นไรหรอกแต่มันเกะกะ
วัวมันเยอะหลายบ่ อ๋อ แต่ถ้ายกยกสี่ตัวนี้เท่าไหร่ครับถ้ายกเลยราคายกมีราคายกไหม
ก็ ยกได้เก้าหมื่นกว่านิดๆแหละ
เก้าหมื่นกว่า
เก้า
นี่ครับ
เก้าหมื่นกว่านิดๆแหละ
เก้าหมื่นกว่านิดๆครับผม
โผล่นิดหน่อย โผล่นิดหน่อย
โผล่นิดหน่อยครับก็ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อย
ฮะ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งเก้าแปดศูนย์
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ครับผม มาด้วยกันไหมครับ คนละเจ้าเนาะ
บ้านด้วยกันเนี่ย
บ้านด้วยกัน มาจำเบอร์โทรได้ไหม จำเบอร์โทรได้ไหมครับ
ได้
ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
เบอร์โทรผมนะ
ครับผม
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สองสอง
สองสอง
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด วันนี้วัวเยอะนะครับเนาะ
เยอะ
เยอะมากเลย คึกคักมากเลย ราคาเป็นอย่างไรครับวันนี้
ครับก็
ค่อนข้างดีบ่ <laughs> นี่ครับราคาค่อนข้างดีนะวันนี้ นี่ครับดูครับ วันนี้วัวเยอะมากครับ ก็สวัสดียามเช้าด้วยนะครับผม นี่ครับ ในหอยบรรยากาศในหอยครับ ตัวแดงๆของใครครับ ฝั่งนี้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นห้า
ฮะ
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าท้องบ่
ท้องเลย
ท้องไหม ประกันท้องไหมครับนี่
ว่าท้องเลย
<laughs> เอาซื้อเข้ามา นี่ครับผมให้ดูครับ นี่ครับ เมื่อกี้ย้อนแสงนิดนึงนะครับผมนี่ครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผม หนาปึกเลย เป็นวัวที่ลึกนะครับผมตัวนี้สี่หมื่นห้านะครับ ลุงแกว่าท้อง <laughs> ในเจ้าของเมื่อกี้ ครับ ท้องบ่ ท้องทับตัวหรือว่าสมหลอด
ไม่ผมไม่รู้เลยผมซื้อมา
อ๋อซื้อเข้ามาเนาะ เอามาแค่นี้บ่ ตัวนี้นะ ตัวแดงนี่นะตัวแดงนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าเหมือนกัน นี่ครับ สี่สิบห้านะครับตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับผม นี่ครับมันย้อนแสงนิดนึงครับ แดงแป๊ดครับผม แดงแสบตาเลยครับผมนี่ ตัวนี้ ดีครับ ตัวนี้ก็สี่สิบห้านะครับผมนี่ตัวเมีย ตัวเมียนี่หนาลึกนะครับผมนี่สี่สิบห้า ฟ้ามาจากไหนครับ
สภา
มาจากไหนนะ
สภา
อ๋อครับฝากเบอร์โทรนะครับผม จำเบอร์โทรได้ไหม <laughs> จำเบอร์โทรได้ไหมครับมาด้วยกันเนาะ
เดี๋ยวเขียนต้องเขียนบอก
ไม่ไม่ต้องเขียนฟังมาเลย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าแปดสาม
เจ็ดห้าแปดสามครับผมขอบคุณมากครับ วันนี้วัวเยอะนะครับเนาะ โอ้นี่คือครั้งมากครับ วัวเยอะมากครับวันนี้ โอ้ จับไว้นี่เท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่น
สองหมื่นถ้วนนะ
สองหมื่นสามพันครับ
สองหมื่นสามพัน
ครับ
ฝั่งนี้ย้อนแสงนะครับแล้วตัวนี้ล่ะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> ของของเขาเนาะ
ครับของเขาครับ
เหลือตัวเดียวบ่
ครับเหลือตัวเดียวครับ
เหลือตัวเดียวเดียว สองหมื่นสามพันครับผม ตัวผู้นะครับ ความสูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับผม นี่ครับสองหมื่นสามพัน นี่ครับกำลังต่อรองราคาอยู่นะครับผม นี่ เดี๋ยวให้แกขายไหมครับ <laughs> ครับผมนี่ดูตัวผู้นี่ครับ วันนี้มีวัวหลากหลายครับผม นายวัวป่าครับ
เหมือนแหละครับเหมือนแล้ว
หมดแล้วบ่
ครับ
โอ้ขายดีเนาะครับเนาะ
โอ้ได้มาสองตัว
ได้มาสองตัว <laughs> ราคาดีไหมช่วงนี้
ก็บ่ดีดอกครับบ่ดีปานไหนมื้อนี้มื้อนี้งัวหลาย
วัวหลายอ๋อมันต้องแข่งกันขายใช่ไหม
ครับงัวงัวหลายแห้ง
อ๋อ ถ้าลงตลาดเราก็ต้องรีบขายใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือถ้าเราเอา ราคาหยุดหน้าคอกกับลงตลาดต่างกันไหมครับ
ต่างต่างครับ
ต่างครับ
ต่าง
นี่ครับวัวพันขายนะบนนี้ เจ้าของไปไหนเนาะเจ้าของ ครับ วัวขาขาพัน <laughs> โอ้เล็บเล็บมันยาวเนาะ
งัวขุนจังซี่แหละงัวเขาคอกคอกมัน
อ๋อ วัวยืนคอกเนาะ
คอกยืนคอกยืนงัวบ่ได้ออกคอก
อ๋อ ถ้าวัวมันไม่ได้ค่อยได้เดินเล็บมันก็จะยาวเนี่ยเนาะ
แม่น
เนี่ยต้องแต่งแต่งกีบอีก
แม่นครับ
ครับผม นี่ เหมือนเขาไม่เคย ไม่เคยใส่เชือกนะ น่าจะอยู่ในคอกนานนะ
ครับ
ครับ
ก็สามสี่เดือนนี่แหละ
นี่ครับเขาไม่ไม่ชินกับเชือกนะ นี่ครับ ครับผมราคามันก็พอพอใช้ได้นะครับเนาะราคา
พออยู่ได้พอ
<laughs> พออยู่ได้ <laughs> ครับผม นี่ครับ บรรยากาศในห้อยกำลังต่อรองกันอยู่เลยครับผม ต่อรองราคากันอยู่ เยอะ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  เหมือนวัวมันจะดูนะครับผม <laughs> วัวเยอะมากครับ เดินต้องระวังนิดนึงครับผม ครับผม นี่ ตาครับวัวเล่นี่เท่าไหร่ครับ
ขายแล้วครับ
ขายแล้วบ่
ครับ
ขายไปเท่าไหร่ครับนี่
เขาขายไปหกหมื่น
หกหกหมื่นสามแม่ลูกบ่
แม่ลูก
โอ้ลูกสวยมากเลยครับนี่
สวยสวย
ดูครับผมนี่
อย่างดีเลยลูกแรกของเขา
นี่ครับทรง ลูกแรกด้วยนะครับนี่ทรงวัวเล่นะครับผมวัวเล่หกหมื่น นี่ครับลูกครับ ได้ลูกตัวผู้นะครับ ลูกสวยมากเลย ครับผม ราคาค่อนข้างดีครับช่วงนี้ นี่ครับตัวนี้ยาวมากครับตัวนี้
ดีของดีก็ซื้อแล้วแหละ
<laughs>
ดีก็ซื้อเขาฟาร์มเขา
เนาะครับเนาะ ตัวนี้งามอยู่ครับ
งามงาม
นี่งามเลย
เลี้ยงแป๊บเดียวก็ได้ทุนคืนแล้วลูกมันงาม
ครับเนาะ ลูกงามนะครับเนาะ อืม สวยมากเลยตัวนี้ ของป๋าตัวไหนมีไหม
ของผมตัวนี้
ตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับป๋า
ไว้สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามครับตัวนี้ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับป๋า
ร้อยสามสิบแปด
ร้อยสามสิบแปด ประมาณกี่ปีครับนี่
สองปีครึ่ง
วัวสองปีครึ่ง
สามปีแล้วแหละแต่แก งัวเนื้อเป็นงัวเนื้องัว
อ๋อครับนี่ครับ ผมให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ เป็นวัวขุนนะครับ นี่ครับดูข้างหลังครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ เหลือตัวเดียวป่ะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ วันนี้ตลาดคึกคักนะครับเนาะ
ครับงัวหลายคัก
วันนี้วัวเยอะมาก
ครับ
ป้ามาจากไหนครับเนี่ย
สีขอครับ
มาจากสี่ขอฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
แปดสี่ห้าหนึ่ง
แปดสี่ห้าหนึ่ง
ครับ
ผมถามหน่อยว่าแต่ละตลาดราคามันต่างกันไหม
ไม่ต่างไม่ต่าง
ไม่ต่างแล้วเนาะ
ครับบ่ต่างดอก
แต่ช่วงนี้ราคาเป็นไง
ช่วงนี้ราคาพวกงัวขุนงัวขามสี่หมื่นไปนี่ขายยาก
อ๋อ
ครับงัวใหญ่ๆนี่คือว่า มันมันยากเห็นเป็นว่าด่านจีนมันบ่เปิดนะด่านจีนมันปิดมันก็ บ่ค่อยมีคนซื้อของใหญ่นะ
ครับผม
แต่ว่าผู้รุ่นรุ่นสองหมื่นกว่าๆนี่ได้ขายอยู่
อ๋อครับ
ขายขายดีอยู่
โอ้ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับ บรรยากาศครับผม ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ตัวนี้ครับ ตัวผู้นะครับผม ก็อยากถามวัวไทยร้อยให้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวจะไปถามให้ครับ วัวพันกว่าตัววัวไทยร้อยก็มีนะครับผม อันนี้ของใครครับตัวเล็กๆนี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นสองพันห้า
ตัวนี้นะ
มันคู่กันจ้ะสอง
อ๋อคู่กัน สามหมื่นสองพันห้า ไปดูใกล้ๆนะครับ สองพันห้า ผมก็กลัวๆเหมือนกันนะ วัวมันเยอะครับวันนี้ คู่นี้นะครับสามหมื่นสองพันห้านะครับผม นี่เป็นวัวไทยนะครับผม ตัวผู้ทั้งสองนะครับผม วัวเยอะมากครับวันนี้ เดินต้องระวังนิดนึงครับ <laughs> เอามาแค่นี้บ่ อ๋ออยู่ฝั่งนู้นด้วยอ๋อมาจากไหนครับนี่
คุณหารสีเกต
งานอ๋อ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
สามสี่สามหนึ่ง
สามสี่สามหนึ่งครับผมขอบคุณมากครับ ไปต่อกันครับ วัวเล่ของใครครับผม วัวเล่ ของป้าบ่ อ๋อเขาต่อต่อราคาอยู่ใช่ไหมนี่ เปิดเปิดไว้เท่าไหร่นี่
เปิดไว้สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดนะครับตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้ ใหญ่ยาวครับผมนี่ เปิดไว้สี่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ สี่สิบเจ็ดโอ้ ขนปุยเลยป๋าเปิดไว้เท่าไหร่ป๋า
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับนี่น่ารักมากเลยครับ ตัวนี้
ลูกของสิงโตขาว
ลูกของสิงโตขาวนะครับ ตัวนี้งามเลยครับผม นี่ครับ เอาไปนอนกอดได้เลยครับผม ขนเต็มตัวแล้วผมนี่
ตัวนี้ก็นอนกอดได้เลยอากาศหนาว
นี่คน <laughs> ฝั่งโน้นแหละครับ
ตัวเนี้ย ตัวเมียเนี่ยตัวเมียเนี่ยว่าสองหมื่นห้า
อันนี้ตัวเมียเนาะ สองหมื่นห้านะครับตัวนี้ ตัวเมีย อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับนี่
แบ่งกัน
แบงกัสนะครับผม แบงกัสนี่ครับ กี่อายุเท่าไหร่ครับแบงกัสนี่
อายุประมาณหนึ่งปี
ประมาณหนึ่งปีนะครับผมนี่ฝากไว้ดูนะป๋า จำได้ไหม
จำเบอร์โทรไม่ได้
จำเบอร์โทรไม่ได้เลยครับ
เบอร์โทรศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
สามสองเจ็ดสอง
สามสองเจ็ดสองครับผมของมาครับ
ครับ
มามาจากไหนนี่
มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์นี่ครับผมมาไกลนะเอามาแค่สองบ่
ครับ
นี่ครับโอ้ตัวนี้งามครับตัวนี้ ลูกของสิง
ไว้เป็นพ่อพันธุ์แต่พอดีซื้อตัวแดงซื้อบามันเข้าเลยต้องเอามันออก
อ๋อ แบงกัดนะครับลูกไอ้ลูกตัวนั้นแบงกัดนะครับอันนี้ลูกของสิงโตขาว
ลูกไอ้ตัวนั้นแบงกัน ของสิงโตขาว
นี่ครับผม ครับผมของมาครับ วัวลายครับวันนี้
นี่นี่สัมภาษณ์เพื่อนแน่นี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 ่
ไหนวัวอยู่ไหนครับผม
นี่ นี่
วัวตัวนี้บ่
นี่นะวัวตัวแดงเนี่ย
เออ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดได้สามสิบหก
สามสิบหกเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
เออ ลงให้แกด้วยเด้อนี่มาจากไหนนี่โสดด้วยนี่คน
เปิดไว้ <laughs> เปิดไว้สามสิบหกนะครับตัวนี้
ชื่ออะไร
แข้งขาผมนี่ เปิดไว้สามสิบหกนะครับ ประมาณวัวประมาณกี่ปีแล้วครับ
ฮะ
ประมาณกี่ปีแล้ว
ประมาณสองปี
ประมาณสองปีนะครับผมนี่ป้าอยู่ไหนครับนี่
อยู่สังขะอยู่สังขะ
อยู่สังขะ ฝากวัตถุนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สี่เจ็ดเจ็ดสาม
ครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงแนบ
ชื่ออบตอบตเนม
อ๋อตอนนี้
รับรับซื้อทุกอย่าง
ครับ
อ๋อรับซื้อทุกอย่างด้วย
เออรับซื้อวัวซื้ออะไรซื้อหมดเลย
ซื้อทุกอย่าง
อ๋อ นี่ครับรับซื้อวัวรับซื้ออะไรด้วยนะครับผม
เออรับแลกเปลี่ยนตัวเมีย
ได้โสดโสดด้วยใช่ไหมครับ
โสดด้วยนี่
นี่ครับโสดด้วยครับผม
ซื้อซื้อแม่ไม้ถ้ามีลูกไม่เอานะ
นี่ครับ
ไม่รู้
รับซื้อแม่ไม้ด้วยนะครับผมนี่
ซื้อแม่ไม้ถ้ามีลูกไม่เอา
บรรยากาศในห้อยนะครับวันนี้
เออช่องอะไรนี่ช่องอะไรนี่
<laughs> FTN Farm
โอ้ F
ลองลองพิมพ์ดูก็ได้ครับ <laughs> เอฟ
F F G N
ที เอ็น Farm
โอ้ F P N ฟาร์ม
ไหนของปลาตัวไหนครับ ของปลาอยู่ตัวไหน
ขายหมดแล้วขายหมดแล้วขายดีขายดี
หมดแล้วบ่ อ๋อวันนี้ขายดีนะครับผม นี่ครับบรรยากาศในห้อยครับวันนี้สบายๆครับผม คึกคักมากครับวันนี้ เดี๋ยวผมพามาดูตัวผู้ตัวนี้ ของไงครับนี่
สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์ได้
ป๋าเปิดไว้เท่าไหร่ป๋า
นี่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 ลงเพจตรงนี้นี่มาวัวผมนี่
เดี๋ยว ป๋าเปิดไว้เท่าไหร่นี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วนบ่
สี่หมื่นกว่า
สามหมื่น
สามหมื่น
รู้จัก
เปิดไว้เท่าไหร่กันแน่ดิ
รู้จักเขาอยู่ด้วย
นี่ครับ เออเจ้าของเสื้อแดงฝั่งนู้น
รู้จักของเสื้อแดง
ป๋ามามานี่ป๋า เออ เจ้าของมาอยู่นู่นครับ
นี่นี่เอาวัวนี่นี่
อันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ห้าสิบ
เปิดห้าสิบครับตัวนี้
สนใจติด
กี่ปีแล้วครับนี่ อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุสองปีครึ่ง
สองปีครึ่งนะครับนี่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับหนาด้วยครับผม
หนาตัน
หนาตันตันครับ สองปีครึ่งนะครับผม พร้อมใช้งานแล้วนี่
ครับสนใจติดต่อได้
สนใจ <laughs> มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากอำเภอกระสังครับ
อำเภอกระสังฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่หกหนึ่ง
ครับ
สองเก้าศูนย์ห้า
ครับผม เหลือแค่นี้บ่
ครับ
เหลือตัวเดียวค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
พ่อพันหลัก
พ่อพันหลัก จำพ่อเขาได้ไหมพ่อเขา
พ่อเขาจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลยใช่ไหม โอเคครับ
เล่าเก่งครับตัวนี้
<laughs> บรรยากาศนายฮ้อยครับวันนี้สนุกสนานนะผม นี่ครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศนายฮ้อย ปะตัวเล็กนี่ของใครเนี่ย หมื่นแปดพันห้าตัวนี้ครับ วัวผู้นะครับผมหมื่นแปดพันห้าวัวไทยเราเนาะ นี่ครับหมื่นแปดพันห้านะครับผม ของฟ้ากี่ตัวนี่ ฝั่งนู้นเหรอ อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นเปิดไว้เท่าไหร่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เท่าไหร่ สี่หมื่นห้าตัวใหญ่ ตัวใหญ่นี่สี่หมื่นห้านะครับผมตัวนี้ยาวมากครับ นี่ครับเปิดไว้สี่หมื่นห้านะครับผม ตัวผู้นะครับผม สี่หมื่นห้าตัวไหนครับป๋า ตัวไหนอีกตัวหนึ่งแค่นี้บอกอ๋อ ป๋ามาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหน
อยู่ในเมือง
อยู่ในเมืองอ๋อฝากเบอร์โทรนะครับผม
ฮะ
จำเบอร์โทรได้ไหม
จำได้
ครับผมขอเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
สองเก้าเก้าเจ็ด
สองเก้าเก้าเจ็ด ครับผมขอบคุณมากครับ ราคาดีไหมครับช่วงนี้
ไม่ดีเลย
ไม่ค่อยดีป่ะ
ของเยอะของเยอะ
อ๋อวัวมันเยอะเนาะถ้าวัวเยอะก็แข่งกันขายไหม
ครับ
นี่ครับ ถ้าถ้าเป็นนายฮ้อยแล้วอยากให้มีวัวเยอะมีวัวน้อย <laughs> เข้าตลาดเยอะเลยคึกคักดีเนาะแต่ราคาก็ต้องแข่งกัน
ครับครับ
นี่ครับ คึกคักดีครับผมนี่ โอ้เยอะมากครับผม นี่ครับ นี่ครับผมให้ดูบรรยากาศครับผม นี่วัวเยอะมากครับ นี่ ครับผม ไหนของปลาครับนี่ ไหนวัวปลาตัวไหนครับ
ไม่มี
ไม่มีบ่ อ๋อมาดู มาหาซื้อวัวนะครับผมนี่ บรรยากาศวันนี้ครับผมคึกคักมาก วันนี้ก็หยุดลานัดโคกระบือบ้านสวายครับผมตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตลาดที่นี่เปิดทุกวันอังคารนะครับผมนี่ นี่ นี่คึกคักมาก ไหนวัวป่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับผมมาซื้อครับ
มามาซื้อวัวนี่ครับผม มาซื้อวัวนะครับผม โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับผม ป่าครับตัวนี้ของใครครับนี่ เจ้าของไม่อยู่ เจ้าของไม่อยู่นะครับผมวันนี้ นี่ครับ โอเคครับ ครับผม วันนี้ก็เอาพอหอมปากหอมคอนะครับผม คิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณขอบคุณที่รับชมนะครับผม ครับ